กดไลค์และ Subscribe คลิปนี้ไม่งั้นฉันจะระเบิดเราเตอร์ Wi-Fi บ้านคุณและคุณจะไม่มีเน็ตใช้ แล้วเราก็ไปดูคลิปกันเลย หาที่นอนกลางวันดีกว่า <laughs> ลืมปิดประตู อ๋อ มันนี่อะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นดวงตาเลยอ่ะ อ๋อ อ๋อ โยโกะไม่ใช่เหรอ โยโกะตายแล้วไม่ใช่เหรอ นั่นโยโกะใช่ไหมโยโกะ โยโกะ โยโกะรอก่อนโยโกะ โยโกะ ฮะโยโกะ รีบไปไหนเนี่ย โยโกะใช่ไหมอ่ะ
เราต้องมาเก็บเห็ดตอนที่พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวสินะ เห็ดมันถึงจะได้หอมอะนะ <laughs> โอเค โอ้โห เห็ดเยอะมากเลย สุดยอด สุดยอด ดอกนี้สีแดงนะ ดอกนี้สีบานเย็น ดอกนี้สีม่วงนะ โอเค สุดยอดไปเลย
ฮะ นั่นลุงพลไม่ใช่หรอ
โอ้เห็ดเยอะมากๆ หอมด้วยเนี่ย หอมจริงๆเลย
อ่ะเอ๊ะ
เห็ดเยอะจริงๆเลย ฮะ โรนิน
ฮ่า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  ในที่สุด ฉันก็ได้ศพแรกของฉันละ <laughs> เฮ้ย แกอยากตายใช่ไหม
อะไรอ่ะนั่นคุณทำอะไรกับคุณพล
ไม่ต้องรู้หรอก วันนี้
ไปนะออกไป
จะหนีไปไหน
มันมาแล้ว
อะไรจะหนีไปไหน
ไปด้วย
เปิดแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะเพราะว่าฉัน
ทำไมมัน ถึงอย่างนี้
มี diamond king ยังไงล่ะ
ออกไปออกไป ออกไปจากฉัน
ดีเลยกำลังหิวแตงโมขอบคุณมากที่จะระเบิดให้
มันจะกินแตงโม
มานี่ เฮ้ย
ไอ้ฆาตกรออกไป
ฉันไม่ใช่ฆาตกรเว้ย
ทำไมแกไม่ตาย
ไหม เพราะฉันมี diamond king ยังไงล่ะ
diamond king
ไม่ตายง่ายๆหรอกมานี่
ไม่ได้การแล้วฉันต้องไปซ่อน
จะไปไหน หนีจะไม่พ้นหรอกแกก็ตายเหมือนไอ้พลนั่นแหละ จะอยู่ไหน ตายซะเถอะ
ไปเลย
เฮ้ยโอ้โห
ว้า
เฮ้ย มันไปไหนแล้ววะ
ไปแล้วใช่ไหมอ่ะ ลุงพล หลับให้สบายนะลุงพล ผมจะต้องรีบไปบอกคุณแชมป์กับเรื่องที่เกิดขึ้น